รู้ยังธนาคารกรุงไทยมีลงทุนพันธบัตรออมทรัพย์หน่วยละ หนึ่ง บาท ขั้นต่ำ หนึ่งร้อย บาท ซื้อและรับดอกเบี้ยผ่าน Wallet สบม ได้ทีเดียวที่แอปเป๋าตัง ทำยังไง ไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เราเข้าไปที่ Application เป๋าตังนะคะ ใส่รหัสเข้าไปเลยค่ะ จะพบคำว่าลงทุนพันธบัตรออมทรัพย์หน่วยละ หนึ่ง บาทนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่การยืนยันตัวตนนะคะ กดถัดไปนะคะ แล้วก็ยืนยันข้อมูล อี เค วาย ซี ต่างๆนะคะ หลังจากนั้นขอให้ท่านเตรียมบัตรประชาชนเอาไว้นะคะ ขอให้วางบนพื้นราบนะคะ หลังจากถ่ายบัตรประชาชนเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นการกรอกข้อมูลหน้าบัตรประชาชน กรอกให้ครบทุกช่องอย่างระมัดระวังนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อกรอกเราครบเสร็จแล้วจะกดปุ่มยืนยันเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการสแกนใบหน้า พยายามให้หน้าอยู่ในกรอบนะคะ เมื่อยืนยันใบหน้าเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นขั้นตอนการกรอกข้อมูลการติดต่อ และที่อยู่ตามบัตรประชาชนรวมถึงที่อยู่ที่ทำงานต่างๆนะคะ จากนั้นเราตรวจข้อมูลอีกรอบนึงนะคะ ถ้าถูกต้องแล้วกดปุ่มยืนยันได้เลยค่ะ หลังจากนั้นจะเป็นการกรอกข้อมูลแฟตก้านะคะ เสร็จแล้วกดปุ่มถัดไป หลังจากนั้นเป็นการกรอกข้อมูล ซี ดี ดี นะคะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วกดปุ่มถัดไปนะคะ ก็จะเป็นการรับรหัส โอ ที พี นะคะ เมื่อ โอ ที พี มาแล้วนะคะ กรอกเข้าไปก็จะเป็นการยืนยันนะคะ ระบบกำลังตรวจสอบข้อมูลนะคะ เมื่อเมื่อระบบตรวจสอบข้อมูลเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่ Wallet สบม นะคะ ก็จะมีข้อตกลงและเงื่อนไขให้ทุกท่านได้อ่านนะคะ กดปุ่มยอมรับนะคะ และกดปุ่มตกลงได้เลยค่ะ ก็จะเข้าสู่หน้า Wallet สบม นะคะ เรามาดูขั้นตอนการเติมเงินนะคะ เพื่อการลงทุนในพันธบัตรกันนะคะ เราไปที่ปุ่มเติมเงินนะคะ เมื่อกดปุ่มเติมเงินเข้ามานะคะ จะปรากฏ คิว อาร์ Code นะคะ กับ Wallet ไอ ดี นะคะ ท่านสามารถเติมเงินได้สองอย่างนะคะ จะ Copy Wallet ไอ ดี ไปก็ได้นะคะ เพื่อเข้าไปที่ Application ธนาคารต่างๆได้หมดเลยนะคะ วันนี้เราไปที่กรุงไทย Next กันนะคะ กดปุ่มโอนเงินนะคะ เพื่อโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์จาก Wallet ไอ ดี ที่เราได้ Copy มาจากแอปเป๋าตังนะคะ กดวางนะคะ หลังจากนั้นก็กดถัดไปนะคะ เพื่อใส่ยอดเงิน จากนั้นกดปุ่มโอนเงินได้เลยค่ะ เป็นการยืนยันเสร็จสิ้นนะคะ เราจะกลับไปที่แอปเป๋าตังกันนะคะ หน้าแรกนะคะ อาจจะยังไม่เห็นยอดเงินนะคะ ต้องรีเฟรชหนึ่งครั้งค่ะ เมื่อระบบเปิดขายพันธบัตร ท่านก็สามารถกดปุ่มซื้อขายพันธบัตรปุ่มสีส้มได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเอง ท่านที่สนใจนะคะ รีบลงทะเบียนและเติมเงินกันเข้ามาเลยนะคะ ที่สำคัญผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุนนะคะ และอย่าลืมนะคะ ใครที่ชอบก็กดไลค์กันมารัวๆเลยนะคะ และถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย